สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่ผม zederrez เราอยู่ในเกม Headbox อะไรสักอย่าง เนี่ยมันเริ่มมาแล้วพุ่งเข้ามาแล้ว ไม่ทันได้ไรเลย มันสอนผมเดินแล้วก็ตี เอาไม่ตีต่อเพื่อน อ๋อสอนหลบเหรอ อู้ระดับนี้แล้วไม่ต้องสอนหรอกเนี่ยมันก็จับซอมบี้ให้หมด ผมก็ไม่รู้มันทำเพื่ออะไร เอ้ามันเดินไม่ได้อะอ๋อ จ้า ฟันมัน จบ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 ผมเห็นเกมมันน่าเล่นดีแบบภาพสวยอุ๊ยหลบ อ่าไม่ทันได้หลบมันตายซะก่อน อันนี้อะไรวะเนี่ยตีได้ไหมเนี่ยซุปเฮ้ย อย่างวะอ๋อมันภารกิจเหรอเดินไปเรื่อยๆข้ามไปเรื่อยๆสรุปมันชื่อเกมอะไรผมก็ไม่รู้นะอะไร Head Box Box <laughs> ปุ๊บน่าจะสมชื่ออะหัวมันกล้อง จบจบจบเล่นออกมานะครับไม่มีเนื้อเรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะผมไม่รู้ ว่ามีนี้ด้วยตีได้ไหมเฮ้ย อ๋อมันจะระเบิดเบาจังอะผมตีแรงไปอีก สุบสุบสุบโอ้โหหมดซะอุ้ยอะไร มันไม่รู้ รองเท้าคืออะไรวะหอคอย มันมันไม่รู้ อ๋อมันมีเอามันไม่ได้อ่านนี่หว่า อันนี้แล้วกันสีม่วงๆดูน่าสนใจดี ซุป ไป ให้เลือกด้วย ไอ้น็อตนี่คืออะไรวะเนี่ยผมเลือกน็อตแล้วกันแปลกดีอันนั้นมันคือที่เอาไว้กู้เนี่ยได้จากตัวซอมบี้นะฟันฟันหลบอุ้ยหอคอย อ๋อหอคอยแล้วคอยยิงเหรอ หอคอยที่ผมอัพมาเมื่อกี้นะ อ๋อมันมีรัศมีไหมเอาลองลองลองเข้ารัศมีมาดิ อ้าวแม่งเก็บเลย <laughs> อย่างวะ <laughs> อ๋อมีคูลดาวอยู่ตรงนี้ผมไม่เห็นชุบโอ้โหกำลังจะฟันเลยอ๋อเพิ่มความเสียหายจากพิษอ่ะแต่เรามีพิษด้วยเหรอ แหมผมผมรีบไปหน่อยครับเฮ้ยทำไมทางนั้นปิดอ่ะไปครับอุ้ยตัวใหม่เหรอ อ้าวยื่นหน้ามาอย่างนี้อ๋อเป็นตัวระยะไกลชุบชุบอ๋อมีสองสองประเภทว่ามันหายตัวได้ด้วย ผมตั้งแล้วผมให้หอคอยมันจัดการ หายตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่ ในเมื่อตัวยิงไกลพวกเจ้าตายแล้ว ก็ไม่มีประโยชน์อ่าโอ้ยมีนกด้วยผมเห็น <laughs> เออดวงตาเพิ่มความเสียหายจากการกระแทก กระแทกอะไรวะจากสกิลพวกนี้ทั้งหมดทั้งหมดไหมผ้าพันคอ เพิ่มอ่ะเล็กน้อยอย่างเล็กน้อย อุ้ยมีน่องไก่น็อตเอาน่องไก่แล้วกันน็อตเราไปแล้ว เอพีเราเพิ่มมานิดนึงสิบ ชาร์จเลยแล้วกันตัวมันยิงใกล้เอ้ยยิงไกล เฮ้ยมันล็อกไหมเนี่ยอ๋อไม่ล็อก สวบสืบสืบสืบผมโคตรโคตรโคตรโกงโอ้ยเอ้ยยิงมายิงมาอ่ะมันหายตัวไป อ่ะผมจุกอุ้ยอุ้ยโดนได้ไงผมจุกสองทีเลยนะโสบโสบยืนหน้ามาทำไม อ๋อเล่นจบจะได้น่องไก่เหรอที่เราให้เลือกเมื่อกี้ผู้เสียหายจากการเผาระยะก็แช่แข็งนี่ดวงตาอะไรไม่รู้ผมลองก่อนแล้วกันมันมีให้เลือกก็เลือกไปก่อนขอทำลายนี่ก่อนนะครับมันได้ของอ่าไม่ได้วะทำเมื่อกี้ได้นะครับอุ้ยได้มงกุฎอะไรไม่รู้เกมเกิดขึ้นเร็ววะโอ้บอสแล้วเหรอมงกุฎคือบอสเหรอสอบสอบสอบผมกิ้งลงไปก่อนนะโอ้ยพ่นพิษซะด้วย น่ากินครับจัดการลูกน้องก่อนแล้วกัน น่าเกลียดลูกน้องมันลูกน้องมันไม่โหด แต่ก็ตีแรงอยู่ว่าผมจุกมาเอ้ยเอ้ยมันมีตีระยะใกล้ด้วยเหรอคงไม่เป่า ว่าแต่ผมตีมันแรงอ่ะหลบไปดี โสบโสบโสบตีฟรีนะตีฟรีนะ เฮ้ยมันพ่นมันพ่นมันใส่หน้าใส่หน้า ผมตีฟรีผมตีฟรี อ่ากิ้งหลบกิ้งหลบไม่โดนหรอก ว้ายโอ้ตายโอ้เละเป็นโจ๊กเลยผมได้ของเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยรองเท้าเพิ่มเอาเพิ่มมาหลบหลีกนี่คือเหรียญโฆษณาเหรออ่ะเพิ่มให้หมด <laughs> ไม่รู้ใช้ทำไมขอเก็บกล่องแป๊บสายฟาร์มอย่างเรานั้นต้องเก็บกล่อง แต่มันไม่ได้วะไปก่อนแล้วกัน อุ้ยเดินมาพักผ่อนชิลๆแคมป์ไฟหนึ่งโอ้นั่งด้วย เอาเรื่อง อ้าวไม่ให้นอนด้วยเหรอนอนข้างนอกฟื้นฟู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุขภาพโอ้ถ้าเราโอ้เราเหรียญเมื่อกี้ใช้ไปแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรผมไม่นอนแล้วกันไม่ทำอะไรไม่นอนด้วยไม่พักผ่อนระดับนี้แหละ ดีโอ้ไม่มีอะไรให้แลกเลย อุ้ยเป็นด่านแล้วบอสอะไรวะเนี่ยตัวนก <laughs> มาไม่กลัวหรอก อ๋อยังไม่เจอเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรนะตัวเป็นเหมือนในเบนเทนปะบอลบอลโอ้ถึกจังอะโคตรถึกอะเฮ้ยมันไม่ให้ตีแล้วฟรีเลยมันมีกี่ตัวมันทำไมมันแรงมาก อุ้ย เฮ้ยผมหลบทัน อุ้ยตีขี้ปุ้งชนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันชนผมได้ไงเดี๋ยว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 เฮ้ย เวอร์นะ เวอร์เกิน มันชนกันเอง <laughs> เพิ่มจากการเผาแล้วกัน ไม่รู้มันเผาตอนไหนนะ เฮ้ยมีให้เลือกแล้วเอาไปนี้แล้วกัน มันไม่รู้ทำไมอ่ะนี่อย่างน้อยเอาไปอัพของได้นะ โอ้ยมีนกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอ๋อมพุ่งชาร์จนี่เหรออุ้ย โหโคตรแรงเวอร์นะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวขอกลิ้งรัวๆเลย โกงเกินในพวกเนี้ยเออตายทีละตัวพวกชนกันเอง <laughs> thank you ชนกันเอง ชอบเลยแบบนี้โอ้ทีนี้เลือดเหลือเยอะจังอ่ะอย่าอย่าอย่าได้สู้ว่าผมอยู่ใกล้มันไม่กิ้งว่ะมันมันเป็นอะไรของมันวะตีฟรีอีสปอร์ตอ้อมยังเหลืออีกเหรอสองเวฟเลยเหรอ ปรุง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 อย่านะบรู ผมกิ้งหลบแบบฟาดทีเดียวยี่บัญชีทีเดียว เดี๋ยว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  มันตีผมแรงเกินผม ไม่อยากบวกกับมันมาก เฮ้ยผมโดนไหมเนี่ยผมอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่โดน damage ได้ไงวะมาชนกันเองเหรอผมเพิ่ม เอช พี หน่อยแล้วกัน ก็เป็นจาก skill เล็กน้อย skill อะไรวะ ผมจะไปหาเลือดจากไหนวะเลือดผมไม่เด้งเลย ผมคิดว่าด่านหนึ่งแล้วเด้งแล้วเนี่ย อุ้ยขี้แรง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมันชนกันเอง ฟาร์มก่อนเผื่อมีเลือดให้เก็บ สวบมาทางนี้หนุ่มกิ้งมาเรามาใกล้นะผมจะเตรียมออก เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยผมยิงติด <laughs> เกือบไป มาไอ้หนุ่มโดนป้อมยิงไปซะตายเขามีชุดหนึ่งเหรอโอ้ยชุดนกว่ะ อ่ะชาร์จเลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโดนไหมเนี่ย วับ อย่านะอย่าเดือสูอย่ามาทำอะไรผม ผมฟาดไม่เลี้ยงนะ <laughs> อุ้ย ตัวแรกนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นกก็น่ากลัวมองไม่ทัน ไปอันต่อไปอ่าไม่เปิดเหรออ๋อผมลืม โอกาสในแสดง double swing แสดงว่าตีสองทีพร้อมกันเหรอ อ่าลองอันนี้แหละ เราเรียนกันที่อายังเราเคลื่อนที่เร็วอยู่แล้วมีตัวจุกเนี่ย ขอใช้นี่เลยได้ไหมอุ้ยมันไม่ได้เข้ามาใกล้นี่หว่า ผมลืมเป็นตัวระยะไกลอุ้ยมีสองตัวเลยเหรอ มาตีตัวนี้ก่อนเพราะมันดำดินหนีวะเดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะเอาตีตัวนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ตายไป เอ้าผมตันมันได้ด้วยเหรอ อุ้ยผมตีมันแรงมาก เอ้ามันวาร์ปกลับมาทางนี้วะ สู้ ตายเฮ้ยได้น่องไก่ อ๋อน่องไก่เพิ่มเลือดเป็นแม็กเอชพีเล็กน้อยแล้วกัน ก็ความเสียหายทั้งหมดเล็กน้อย มีการหลบด้วยเพิ่มการหลบ อัพหมดอะไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ยว่าจะเจอไอ้ตัวนกแล้วดิใช่ไหมเอายังวะ <laughs> คิดเยอะไปหน่อยอุ้ยเจอบอสแล้วปะเนี่ย โอ้โหโล่งมากอุ้ย เปิดตัวอลังเวอร์แล้วเลือดผมมีแค่นี้ สวัสดีจ้า เออพ่นไปดี ขอไม่มีลูกน้องผมก็พอใจเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรขอดูก่อน เฮ้ยเรารอหัวมันเฮ้ยมันทำไมมันทำไม เฮ้ยเฮ้ยโดนได้ไงอะ เวอร์หน้าเวอร์หน้า เวอร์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  มาดิตีสดสดเลยผมอะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เวอร์เวอร์เวอร์เราเวอร์ ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก เฮ้ยทำไมมันทำไม อย่างวะอ๋อลูกพิษ เฮ้ยตามเร็วจัง เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดน้อยนะไม่ใช่อะไรผมเลยแบบไม่กล้านัวมาก เฮ้ยบินอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยโดนได้ไง เวอร์ <laughs> เวอร์ไปก่อนอะเดี๋ยวอุ้ยมีโดนอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยออกก่อนออกก่อน เฮ้ยถ้าอย่าให้มันใกล้ตัวมันตีได้ อ่าไม่โดนไม่โดนมันกิ้งหลบแบบนิโต้นิโต้ เฮ้ยมันพ่นนิ่งแล้ว เดินวนคนเดินวนมันจุกกลับไอ้จุกกลับงงงงอ่าตรงป้อมผมพอดี อุ้ยโดนอีกแล้ว เราตายอยู่แล้วขอตีหน่อยตายตายตายเออเกือบไป โอ้ เริ่มอีกยี่สิบอ้าวมันถอยเหรอ เป็นไรจ้า <laughs> โอ้แต่ผมก็เกือบตายอยู่นะสาหัสอยู่ผมถอยว่ะเข้าไปแล้วหายไปในกลีบเมฆเลย โอ้โหรางวัลเยอะมาก คุ้มค่าอยู่มั้งโอ้อะไรบ้างวะเนี่ยทั้งหมดแล้วกันผมใช้ทั้งหมดไงต่อผมไม่เห็นได้อะไรเลยวะ แบบเลือดผมมียี่สิบ เหลือจะเชื่อ โอ้ได้พักไปแคมป์ไฟสอง คืนนี้ต้องนอนนะครับผมน่าจะต้องดูโฆษณานะครับนอนดูโฆษณาไปนะครับผมนอนอุ้ยนอนแบบแต่มันขึ้นนิดเดียวเองว่ะ มันขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีเท่าไหร่ก็น่าจะขึ้นแค่นั้นมั้ง มาเช้าสดใส ตื่นแล้ววะโอ้ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่มีวะ ไม่ลองลองหมุนหมุนดูผมขอดูสนานะอ๋อผมได้อะไรมาไม่รู้เป็นน็อตนะผมไม่ดูละ ก็เดี๋ยวเป็นว่าผมขอจบ คลิปคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่นต่อนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย